สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอีโต๊ะแบบที่สองนะครับ ทำไงไปดูกันเลยครับผม อันแรกเราก็เตรียมกระดาษมาแผ่นหนึ่งนะครับ อีโต๊ะแบบที่สองง่ายมากครับผม แค่พับตรงนี้ พับตรงนี้นะครับ พอพับตรงนี้เสร็จปุ๊บ พับกะเอานะครับผม นี่ให้มันเหลือประมาณ นี้ของข้อครึ่งนะครับ ทีนี้เราก็พับ กลางครับ นี่ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วครับ อ่างงเลยสิครับว่ามันจะเล่นยังไง เราจะมาดูวิธีการเล่นนะครับ วิธีการเล่นเราก็จับตรงนี้ จับตรงนี้นะครับ ก็ดึงออกจากกันนะครับ นี่แบบนี้นะครับ พอดึงออกจากกันปุ๊บ แล้วก็มาแนบไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นสองมุมนี้ครับ ก็จับไป เรารอฟังเสียงนะครับ รอฟังเสียงนะครับ นี่ โอ้โห ดังโคตรแรงครับ อันนี้ตัวแบบที่สองดังแรงกว่าอีตัวแบบที่หนึ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวเลยแล้วก็ดึง ปึ๊บ มา ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ แล้วก็จับตรงนี้ไว้นะครับ จับตรงมุม นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จับตรงมุมวับ แล้วก็ กระชากไปแรงๆ ดึง นี้แค่ทำค่อยๆนะครับ เดี๋ยวข้างห้องมันด่านะครับ ลองครั้งสุดท้ายครับ ลองครั้งสุดท้ายทำแรงๆให้ดูครับ ว่าดังแรงขนาดไหน ดูนะครับ โอ้โห เป็นไงกันครับผม ลองเอาไปทำดูนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย